เดี๋ยวช่างก็จะทำการเคลียร์พื้นผิวก่อนนะครับจะเห็นว่าอันเนี้ยพลาสติกจะมี2สี จริงๆแล้วของเดิมเขาเนี่ยต้องเป็นสีแบบด้านในนี้เลยนะครับเราจะทำกลับมาให้ได้เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราขัดตัวชั้นฟิล์มเสื่อมสภาพที่เหลืองๆนี่ออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพ่นสารเคลือบนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้คือเราใช้กระดาษทรายน้ำนะครับขัดตัวชั้นผิว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใสแบบนี้เลย ชั้นฟิล์มที่เราพ่นเคลือบเป็นสำหรับงานไฟหน้าโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่แลกเกอร์เพียงแต่วิธีการพ่นอาจจะเหมือนพ่นสีนิดนึงนะครับ ท่านใดมีปัญหา โคมไฟหน้าของ BM สามารถทักไลน์ปรึกษาเข้ามาได้นะครับแต่ละเคสไม่เหมือนกันอาจจะมีวิธีแก้ไขที่ต่างกันนะครับ ขอบคุณครับ